สวัสดีครับ ผมอาจารย์นัท Thai Snowboard Camp นะครับ วันนี้อยู่กับ
ผมอาจารย์ก๊อฟ Thai Snowboard Camp ครับ
วันนี้นะครับเราจะมา Q&A 10 คำถาม
ครับ
ยอดนิยมที่มีลูกเพจนะครับ ถามเรามามากที่สุด
Thai Snowboard Camp เราก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 2018 โดยทริปแรกจัดที่ประเทศออสเตรเลียนะครับ ไปจัดที่มาบูเลอร์นะครับ ก็ทริปนั้นก็จะมีผู้ร่วมทริปประมาณ ไม่ถึง 20 ท่านเป็นทริป
ประมาณ 16 คน
16 ท่านครับ ใช่ครับ เป็นทริปแรกแล้วก็เป็นทริปที่เล็กที่สุดของเรานะครับ
เล็กที่สุด ใช่
ครับ จนถึงตอนนี้ปัจจุบันเราก็
17 ทริป
17 ทริปครับ
ผู้ร่วมทริปก็ประมาณ 1,000 คนนะครับ
1,000
1,000
น่าจะเกิน 1,000 ครับ
ใช่
ประมาณ
ทริปเยอะสุดในประมาณ 160 คน
160 ท่านครับ
ที่รูซุสึ
รู้สึกใช่ครับฮอกไกโดญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น นะครับ แต่ว่าทริปมากหรือน้อยเนี่ย ไม่ได้เป็นสิ่งที่เราภาคภูมิใจ สิ่งที่เราภาคภูมิใจที่สุดก็คือคนที่มาหัดเล่น Snowboard กับเรา
และเล่นได้
เล่นได้ และก็ไปสอบเป็นครูได้ด้วย
ใช่ครับ ซึ่งปัจจุบันนี้มีนักเรียนที่เรียนกับ Thai Snowboard Camp ไปสอบ instructor แล้ว
เป็น10กว่าคนนะ
เป็น 10 คนน่าจะได้ครับได้ครับ
เป็น 10คน ครับ ได้แน่นอนครับเพราะว่า
อาจารย์นัท
Thai Snowboard Camp เนี่ยเราเน้นในเรื่องของการเล่น Snowboard อย่างถูกต้องและก็ปลอดภัย เราจะมีครูที่เป็น Snowboard instructor
ครับ
ที่ได้รับ certificate อย่างถูกต้อง
ครับผม
นะครับ มาถ่ายทอดวิธีการเล่น Snowboard อย่างง่ายที่สุดและเข้าใจได้ง่ายที่สุดในราคาที่ค่อนข้างดีด้วยถูกกว่าไปเดินทางไปเล่น Snowboard เองแน่นอน
ครับ ครับก็คือว่าถ่ายทอดเป็นภาษาไทยให้เข้าใจง่าย
ใช่ ใช่
และก็สามารถเรียนได้หลายระดับไม่ใช่เฉพาะมือใหม่อย่างเดียว
ใช่ ถูกต้อง
นะครับตอนนี้ปัจจุบันเรามีinstructor หลายเลเวลจนถึงล่าสุดเรามีระดับ examiner
Examiner ก็คือ
ของ APSI นะครับเป็นอาจารย์คุมสอบ
APSI เป็นคน คุมสอบ
instructor อีกทีหนึ่งนะครับเข้ามาร่วมทีมกับเรานะครับ
มาถ่ายทอดให้เรา ใช่ ใช่ครับ
แน่นอนครับยังไงก็ต้องมาได้เพราะว่าการที่เล่น Snowboard การที่มีสังคมมีกลุ่มเล่นมีเพื่อนเล่นคุณก็สามารถไปใน terrain ที่มันยากขึ้น
อืม
หรือท้าทายขึ้น
อืม
โดยที่คุณก็จะมีคนที่ skill ใกล้ๆกัน
ใช่
ไปเล่นด้วยกันเกาะกลุ่มกัน
สนุก สนุกมากขึ้นด้วย
ได้สังคมคนที่รักกีฬาประเภทเดียวกันมาอยู่ร่วมกันมันก็ทำให้กิจกรรมนั้นมันสนุกมากยิ่งขึ้น
ใช่ สนุกมากขึ้น
นะครับ
แล้วที่สำคัญนะครับ คนที่เล่นเป็นแล้วหรือเล่นเก่งแล้วนะครับ อยากมาเรียนก็ได้
ครับ
หนึ่งก็คือบางคนเล่นเป็นแล้ว แต่ว่าในเรื่องของทักษะอาจจะมีบางจุดที่ผิดอยู่
ครับ
ก็สามารถมา take lesson ได้
ปรับท่า
ปรับท่าได้
ครับ
แล้วก็สำหรับบางคนที่อยาก
ครับ
up skill เล่นขนาดนี้ได้แล้ว S turn ได้แล้วอยากไปเล่น
ครับ
carving
ครับ
อยากไปเล่นฟรีสไตล์อยากไปเล่น free run
ครับ
เราก็มีคลาส
สอน ครับ
ให้เลือกลง แต่เราก็ไม่ได้บังคับว่าคุณจะลงหรือเปล่า
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับ ก็เป็นอิสระในเรื่องของการที่มาเล่นหรือว่าอยากจะเรียน
ครับไม่ใช่ว่า ลง ซื้อทริปมาจะต้องมาบังคับโรงเรียน
บังคับโรงเรียนไม่ใช่
ไม่ใช่เราไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ
ไม่ใช่อย่างนั้น มาคนเดียวสามารถร่วมทริปได้แน่นอน แล้วก็คนที่มาคนเดียวเนี่ยค่อนข้างเยอะมีมาประมาณ
ครับ
30% เลยนะ
โอ้
จริงๆแล้วเนี่ยข้อที่เซอร์ไพรส์ของผมเลยครับอาจารย์ก๊อฟ
ครับ
คือคนที่มาคนเดียวเนี่ยส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงมากกว่าผู้ชายนะ
ใช่ครับ
ใช่ค่อนข้างแปลก
ใช่ครับใช่ครับ
เพราะว่าตอนก่อนที่เราจะจัดเนี่ยเราคิดว่าผู้ชายเนี่ยจะเยอะกว่าผู้หญิงนะคนที่เดินทางมาคนเดียว
ใช่ครับผู้หญิงน่าจะประมาณ
นะ เกินครึ่ง
70% ใช่ครับที่มา
ใช่ ทีนี้คนที่เดินทางมาคนเดียวกับเราเนี่ยมันก็มี2 option option แรกคือให้ทีมงานจับคู่พักให้ในการแชร์ห้อง
ครับ เราก็มีแพ็กเกจ
แพ็กเกจแชร์ห้องได้
สำหรับ แชร์ห้องได้ทางเราก็จะจับ
มันก็จะทำให้ได้ราคาทริปที่ถูกลงหรือถ้าท่านใดที่อยากได้ความเป็นส่วนตัวก็สามารถจองแบบแพ็กเกจพักคนเดียวได้
ครับ ก็ ต้องบอกอย่างนี้ว่าทริปที่เราจัดเนี่ยเราอยากจะให้คนที่อยากเล่น Snowboard หรือมีความสนใจในการเล่น Snowboard เนี่ยเข้าถึงได้ง่าย
อืม
นะครับดังนั้นเนี่ยเราจะไม่จัดทริปในราคาที่สูงและทำให้คนจับต้องไม่ได้
ถูกต้อง
นะครับก็คือในราคาเนี้ยเราเลยจะไม่รวมตั๋วเครื่องบิน
อืม
เพราะว่าตั๋วเครื่องบินเนี่ยแต่ละท่านก็อาจจะมีไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างกัน
อืม
แล้วก็
เดินทางมาจาก
จะเดินทางคนละที่กันอาจจะคนนี้ไปยาวคนนี้ไปสั้นดังนั้นก็คือเราจะให้ผู้ร่วมทริปทุกท่าน
มีอิสระ
มีอิสระในการจองตั๋วเครื่องบินนะครับ
ในการเลือก ครับผมก็ไม่ได้รวมนะครับสามารถเลือกซื้อตั๋วเครื่องบินในวันที่วางแผนเดินทางได้บางคนอาจจะมีการไปเที่ยวต่อในช่วงก่อนทริปเริ่มหรือว่าบางคนก็ไปเที่ยวต่อในหลังทริปจบ
ครับ
ก็สามารถเลือกวันเองได้นะครับ
ครับ ใน1ปีเราจะจัดอยู่ 4-5 ทริปครับโดยทริปแรกของเราจะเริ่มตั้งแต่เดือนมกราคมนะครับจนไปถึงเดือนสิงหานะครับก็คือทริปเดือนมกราคมแน่นอนเราจะจัดที่ประเทศญี่ปุ่นซึ่งเป็นประเทศที่หิมะค่อนข้างดีที่สุด
ครับ ใช่ต้นปี ครับ
ในช่วง เวลาเดือนนั้นนะครับ
ถูกต้อง
ช่วงประมาณมกราจนถึงมีนานะครับส่วนช่วงพีคของประเทศญี่ปุ่นก็จะเริ่มตั้งแต่ประมาณปลายเดือนมกรา
ครับ
จนถึงประมาณ
กลางเดือนกุมภา
กลางเดือนกุมภานะครับ
ครับผมแล้วในช่วงของกลางปีก็จะเป็นในช่วงพีคก็คือช่วง July กับ August
ใช่ครับ
นะครับก็คือกรกฎาคมสิงหาแต่ทริปที่เราจัดเนี่ย4-5ทริปต่อปีแต่ละปีเราก็จะไปจัดไม่ซ้ำกันนะเราก็จะเปลี่ยนสถานที่
เวียนกันไปวนๆกันไป
location ไปเรื่อยๆนะครับ
ครับและที่สำคัญคือ Thai Snowboard Camp จัดทริปช่วง peak season ในราคาที่
ถูกมาก
ถูกมากจับต้องได้
เหมือน ราคาบางทีถูกกว่าไปช่วง low season อีกนะ
ใช่ครับ
แล้วก็เราก็จะพยายามจะเลือก
ใช่
terrain ที่ คนไม่เยอะ
ครับ
ไม่ต้องไปนั่งต่อคิวขึ้นลิฟต์ไม่ต้องไปนั่งแย่งทานอาหารกันนะครับ
ใช่ครับเพราะว่า
แล้วราคาดีด้วย
ใช่เราเลือก terrain เราเลือกรีสอร์ทที่ค่อนข้างที่จะ local
ใช่
เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องไปต่อคิวหลายท่านเคยไปเล่น Snowboard
อืม
ตามรีสอร์ทต่างๆก็จะทราบพอทราบอยู่ว่าบางที่อาจจะต้องต่อคิวบางที
ต่อคิวคนแน่น
ยาวแถวยาวเป็นแบบ200-300 400 เมตรอะไรเงี้ยมัน
20 นาทียังไม่ได้ขึ้นลิฟต์
20 นาทีไม่ได้ขึ้นเลยบางทีมันก็ดูมันเสียเวลาในการเล่น
ใช่ วันหนึ่งเล่น ห้ารอบหมดวันละ
ใช่ใช่แต่อันนี้คือเราพยายามหารีสอร์ทที่คนน้อยๆลงมาปุ๊บขึ้นลิฟต์ได้เลยแล้วก็ไม่ต้องต่อคิวรอ
หิมะดีด้วย
หิมะดีด้วยใช่ครับ
ราคาพิเศษอีก
ใช่ครับ ต้องบอกอย่างนี้ว่าทริปของเราจะมี 2 แบบนะครับ จะมีทริปสั้นแล้วก็ทริปยาวนะครับ คือทริปสั้นเนี่ยจะเป็น 4 วัน 3 คืนนะครับ เหมาะสำหรับคนที่
เพิ่งหัดเล่น
ลางาน
เพิ่งหัดเล่นด้วยลางานไม่ได้ด้วย
ลางานได้ไม่นานนะครับรวมเวลาเดินทางแล้วอยู่ได้ไม่เกิน
อ่า
1 สัปดาห์ก็แนะนำเป็นทริปนี้นะครับส่วนใครที่ลางานได้นานแล้วก็พอมีเวลาที่จะแบบว่าอยากเล่นนานๆเราก็จะมีทริปยาวไว้เสิร์ฟด้วยเป็นทริป
อ่า สั้น นาน
6 วัน 5 คืนนะครับ
6 วัน 5 คืน
เตรียมร่างกาย
เตรียมร่างกายให้พร้อม
นะครับ
ต้องออกกำลังกายให้ มีความฟิตในร่างกายระดับหนึ่ง
แน่นอนครับเพื่อ ลดอาการบาดเจ็บ
การบาดเจ็บ
ของกล้ามเนื้อ
แล้วก็เล่น Snowboard ได้ง่ายขึ้น
ถูกต้องครับ
เร็วขึ้น
ครับเพราะว่าเรามีกล้ามเนื้อ
ใช่
ครับ
แล้วในส่วนของอุปกรณ์ล่ะ
ครับ
คนเริ่มเล่นก็สามารถไปเช่าได้
ใช่ครับ
แล้วก็ในส่วนของอุปกรณ์ที่ต้องเตรียมไปมีอะไรบ้างครับอาจารย์ก๊อฟ
ไม่จำเป็นต้องซื้อ
ไม่ต้องซื้อใช่
ครับไม่จำเป็นต้องซื้อเพราะว่าท่านใดที่อาจจะคิดว่าอยากจะไปลองดูก่อน ยังไม่อยากจะไป ซื้อเลยเพราะว่าเราชอบไหมบางทีซื้อมาแล้วอาจจะไม่ชอบ
ไปซื้อเลย ว่าเราชอบไหม อืม
ก็จะได้ไม่ต้องมาหาขายอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ก็ดังนั้นก็คือเราสามารถไปเช่าได้ที่นั่นเช่นกันครับ
ลองมาเช่าได้ ในส่วนของสิ่งที่อาจจะต้องเตรียมไปเองนะครับก็อาจจะมีในเรื่องของ
Helmet
helmet ก็คือบางรีสอร์ทก็มีให้เช่าบางรีสอร์ทก็ไม่มีให้เช่า
ใช่ครับ
goggle ก็คือแว่นตา
ครับ
นะครับแล้วก็ face mask ผ้าปิดหน้า
ใช่ครับ ครับ
นะครับ
แล้วก็ถุงมือ
ถุงมือแล้วก็ถุงเท้า
ถุงเท้าใช่ครับ
สำคัญแล้วก็สำคัญที่สุดอีกอันหนึ่งนะครับก็คืออุปกรณ์การกระแทก นะครับควรจะต้อง
สำคัญมากครับมือใหม่แนะนำต้องมีครับ
มี แน่ใน ก็จะเป็นกางเกงกันกระแทกนะครับก็จะช่วยป้องกันในเรื่องของการบาดเจ็บจากการล้มนะครับ
ครับ
อันนี้ก็แนะนำให้คนที่มือใหม่เพิ่งไปเล่นครั้งแรกเตรียมร่างกายให้พร้อมแล้วก็ดูในเรื่องของอุปกรณ์ว่ามันจะมีบางอย่างที่เช่าได้แล้วก็บางอย่างที่จะต้องซื้อเองนะครับ
ครับ ไปได้แน่นอนเพราะว่าต้องบอกก่อนว่าเราเป็น Thai Snowboard Camp
อืม
เพราะฉะนั้นเราจะเน้นในเรื่องของ Snowboard แต่เราไม่ได้ปิดกั้นคนที่เล่นสกีนะครับ
ครับ
ดังนั้นถ้าเกิดว่ามีแฟนอยากเล่น Snowboard แต่ตัวเองเล่นสกีอยู่แล้ว
อืม
ก็สามารถมาร่วมทริปได้เช่นกันครับ
ครับ เราไม่ได้บังคับว่าจะต้องเล่น Snowboard อย่างเดียว
ใช่ครับ ภูมิประเทศของแต่ละประเทศก็จะแตกต่างกันไปอยู่แล้วแต่ละประเทศก็จะมีเสน่ห์ของแต่ละประเทศที่ดึงดูดเราอยู่แล้วในการไปเล่นนะครับบางที่ภูเขาของแต่ละประเทศก็จะแตกต่างกันบางที่จะมีเป็นภูเขาหิน
ใช่ อืม
ไม่มีต้นไม้
อืม
บางที่ก็มีเป็นภูเขาที่มีป่ามีต้นไม้เยอะอะไรอย่างนี้แล้วก็ในเรื่องของsnow
ใช่
condition แน่นอนว่าแตกต่างกัน
แตกต่างกัน
ครับก็ที่หลักๆก็ที่เราแนะนำที่เดินทางไปง่ายแน่นอน
อืม
ตอนนี้ไม่ต้องขอวีซ่าเดินทางง่ายก็ที่ดีที่สุดก็ต้องเป็นญี่ปุ่นครับ
เป็นญี่ปุ่น ใช่โดยญี่ปุ่นเนี่ยก็จะเป็นประเทศหลักที่ Thai Snowboard Camp ไปจัดทริปด้วยนะครับ แล้วปีที่กำลังจะถึงเนี่ย 2025 เนี่ยเราก็จะฝากทริปของเราโดยที่เราจะมีตั้งแต่เทาเกาซูมากอย
ครับ ครับ ครับ
นะครับโอเซ่โคคุระเมียวโกะโคเกน
เตโทคุระเมียวโกะโคเกนซูกิโนฮาระ
เมียวโกะโคเกนซูกิโนะฮาระก็เป็นเมืองที่หิมะตกเยอะที่สุดในญี่ปุ่นเลย
ใครชอบป่าแนะนำที่นี่ครับ
ใครชอบป่าที่นี่แล้วก็มาดาราโอะกับแทนแกรมก็คือ2ลานเลย
ครับผม สองลานอันนี้เป็นลานใหม่ที่เราไปบุกเบิกมาครับผม
ดูเบิกมานะครับก็จะเป็น2ภูเขา
ครับ
2เขาก็คือมาดาราโอะกับแทนแกรม รวมกันลานก็ค่อนข้างเยอะ นะครับโดยทั้งหมด4ทริปเนี่ยที่ญี่ปุ่นเนี่ย
ครับ
ถามว่าไปเองก็ได้แต่มันอาจจะเดินทางยากนิดนึง
ใช่ครับ
แล้วก็เรื่องของการเตรียมตัวในเรื่องของรถกับอะไรแต่ Thai Snowboard Camp เนี่ยเราจัดทริปแค่
19,900 บาท
19,900 รวมที่พักนะครับ
ครับ
อาหารเช้าอาหารเย็น lift pass
โอ้ไม่ต้องเตรียมไม่ต้องจ่ายอะไรอีกแล้ว
ไม่ต้องเตรียม รถไปกับบางทริป เราก็มีให้แต่บางทริป
ครับมีรถรับส่งด้วย
เราส่งด้วย
ครับสะดวกสบายมาก
นะครับแล้วก็ มีในเรื่องของครูคอยสอนให้ฟรีด้วยสำหรับคนที่ยังไม่เคยเล่นมาก่อน first timer
ครับ ครับ
นะครับ
ก็มี free lesson ในวันแรก
มีให้ด้วยแล้วก็มีที่สำคัญก็คือมีตากล้องมาช่วยถ่ายรูปให้ด้วยนะ
ใช่ครับใครอยากได้รูปสวย
โอ้โหถือว่าคือมันคุ้มกว่าไปเองค่อนข้างเยอะ
ๆครับ
นะครับอันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟัง10คำถามที่มี Q&A ที่มีคนสงสัยสอบถามมาเยอะที่สุดนะครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่เคยลองเล่น
ครับผม
Snowboard นะครับหรือว่าท่านใดเคยลองเล่น Snowboard เองแล้วนะครับแต่อยากมาร่วมทริปกับ Thai Snowboard Camp ทางเราก็เรียนเชิญนะครับมีหลากหลายทริปให้เลือกหลากหลายสถานที่แตกต่างกัน
ครับ
นะครับก็ถ้าท่านใดมีคำถามเพิ่มเติมนะครับก็สามารถสอบถามเรามาได้ทั้ง inbox คอมเมนต์ นะครับเดี๋ยวเราก็จะมาถ้ามีโอกาสเราก็จะกลับมาทำ Q&A กันใหม่
ครับ
นะครับ
สุดท้ายนี้
สุดท้ายนี้ฝาก
ฝากติดตามเพจ Thai Snowboard Camp นะครับ
Thai Snowboard Camp YouTube Thai Snowboard Camp
YouTube ครับแล้วก็
แล้วก็ IG
Instagram ครับผม
Instagram นะครับก็วันนี้ขอบคุณมากครับเดี๋ยวโอกาสหน้าพบกันใหม่ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ